เมื่อหมาธรรมดาได้รับพลังวิเศษ เจ้าตูบตัวนี้ถูกนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง จับไปทำการทดลองดัดแปลงพันธุกรรมจน DNA ของน้องได้รับพลังวิเศษ ทั้งวิ่งได้เร็วเหมือนเสือชีต้า บินได้อย่างเหยี่ยวหรือนกอินทรีมีพละกำลังมหาศาลอย่างกับช้างหรือว่าแรดถึกบวกไปอีก100 เท่า แต่น้องกลับหนีออกมาได้ก่อนจะพลาดถูกรถชน เอ๊ะ หรือว่าน้องชนรถนะ เพราะน้องไม่เป็นอะไรเลย รถซะอีกที่ยุบบุบ และถือเป็นโชคดีที่ลุงเจ้าของรถตัดสินใจรับน้องไปเลี้ยง และตั้งชื่อน้องว่าชูชาย หลังจากวันนั้นชูชายก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีใช้พลังของตัวเอง ทั้งการบินแบบซูเปอร์แมนที่เร็วถึงขนาดบินคาบจานล่อนรอบโลกได้ในไม่กี่วินาที แถมชูชายยังพูดภาษามนุษย์ได้ด้วย
เมื่อกี้แกพูดเหรอ
ไหนใครฮะ โอ้เดี๋ยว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 ก่อนนะฟังฉันรู้เรื่องเหรอ
ซึ่งคนที่รู้ความลับทั้งหมดของชูชายนั่นก็คือแจ็คลูกชายของคุณลุง ชูชายกับแจ็คกลายเป็นคู่หู และช่วยกันหาชุดฮีโร่ให้ชูชายใส่ แม้ชุดแรกๆมันจะดูติ๊งต้องก็ตามนะคะ ซึ่งนี่ก็คือจุดกำเนิดของฮีโร่สี่ขาที่น่ารักที่สุดไปหาชมกันได้แล้วใน Underdog ยอดสุนัขพิทักษ์โลก